นมมือ ร่วมก็ขอบุญจากเราก็มี อนุโมทนากันก็พูดอย่างนี้ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ เพราะผมแล้วฉันได้เงินแล้วไม่ เธอจะไปไหนก็ไป เอาว่าตาม พลิกไปพลิกมานะ อย่าไปนั่งท่าเดียวนะ เดี๋ยวเน็ตกินตีนชักแดกแดกแดกจะตายก็บ่พลิกจักเทื่อ เดี๋ยวก็ผีเข้าอ่ะ ว่าตามก้มหน้านิดเดียวนะ ไม่ต้องหมอบนะ เดี๋ยวมันจะมีแก๊สออกมา เอาว่าตามนะ ขยันประหยัด
ขยันประหยัด
อดออมอดทน
อดออมอดทน
แล้วน้ำมนต์จะช่วยได้
แล้วน้ำมนต์จะช่วยได้
ชีวิตจะค่อยๆ ดีขึ้น
ชีวิตจะค่อยๆ ดีขึ้น
ดีกว่าที่แล้วมา
ดีกว่าที่แล้วมา
เพราะขยัน เพราะประหยัด
เพราะขยัน เพราะประหยัด
ถ้าขี้เกียจสันหลังยาว
ถ้าขี้เกียจสันหลังยาว
ไม่ทำมาหากิน
ไม่ทำมาหากิน
ไม่ศึกษาเล่าเรียน
ไม่ศึกษาเล่าเรียน
ไม่อดออม ไม่อดทน
ไม่อดออม ไม่อดทน
น้ำมนต์ 800 ตุ่ม
น้ำมนต์
800 ตุ่ม
พระ 800 องค์ กะซอยหยังบ่ได้
กะซอยหยังบ่ได้
จริงไหม
จริงค่ะ
เถียงดิ เอาว่าตาม เราต้องช่วยตัวเอง
เราต้องช่วยตัวเอง
พระพรหมน้ำมนต์
พระพรหมน้ำมนต์
จะร่ำจะรวย
จะร่ำจะรวย
โดยไม่ต้องทำงาน
โดยไม่ต้องทำงาน
รวยเพราะน้ำมนต์
รวยเพราะน้ำมนต์
เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้
เอาว่าตาม พระพรหมน้ำมนต์
พระพรหมน้ำมนต์
จะหายโรคหายภัย
จะหายโรคหายภัย
โดยไม่ต้องกินยา
โดยไม่ต้องกินยา
หายเพราะน้ำมนต์
หายเพราะน้ำมนต์
เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้
แท้ที่จริงแล้ว
แท้ที่จริงแล้ว
ชีวิตของเรา
ชีวิตของเรา
จะพออยู่พอกินหรือไม่
จะพออยู่พอกินหรือไม่
อนาคตจะยากดีมีจนอย่างไร
อนาคตจะยากดีมีจนอย่างไร
อยู่ที่ตัวเราเอง
อยู่ที่ตัวเราเอง
และทุกคนในครอบครัว
และทุกคนในครอบครัว
ไม่ใช่อยู่ที่น้ำมนต์
ไม่ใช่อยู่ที่น้ำมนต์
พระพรหมน้ำมนต์
พระพรหมน้ำมนต์
เพียงให้กำลังใจเท่านั้น
ให้กำลังใจเท่านั้น
ถ้าเชื่อมั่นอย่างนี้
ถ้าเชื่อมั่นอย่างนี้
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
อย่าตกต่ำลำบากไปกว่านี้
อย่าตกต่ำลำบากไปกว่านี้
ค่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ วันละเล็กวันละน้อย ดีกว่าที่แล้วมา เพราะเชื่ออย่างมีเหตุผล
เพราะเชื่ออย่างมีเหตุผล
ไม่เชื่ออย่างโง่งมงาย
ไม่เชื่ออย่างโง่งมงาย
ด้วยเทอญ
สา
เนี่ย พระบ้ามันเป็นจังซี่แหละ เธออย่ามาถือสา